อืมมีความสุขไหมคะ
เอากินเลย
ไม่เอาค่ะก็อยากกินนะแม่ชอบกินป๊อปคอร์นมาก กินอีกจิ๊ดเดียวค่ะ เพราะว่าอะไรไหมคะ คุณแม่กำลังอยู่ในคอร์สกินอาหารลดน้ำหนักค่ะ
อ๋อรู้แล้วค่ะ
จำได้ไหมที่แม่กินไปเมื่อประมาณเริ่มกินไปประมาณสามอาทิตย์ที่แล้ว
นั่น
อ่า วันนี้ก็ยังคงกินอยู่
โอ้เข็มขาผอมลงเลยนะคะเนี่ยกินมาสามนาทีแล้วค่ะ
จริงๆลดนะคะ แต่ว่าคุณแม่น้ำหนักเยอะ พอมันลดไป มันก็ยังดูไม่ค่อยออกค่ะ มันต้องลดมากๆกว่านี้ เดี๋ยวจะกินต่อแล้วดูซิว่ามันจะลดไหม คือตอนนี้กินไปสามอาทิตย์ น้ำหนักลดไปประมาณสามโล วันนี้นะคะมีสะโพกไก่อบเครื่องเทศ สเต็กหมูอบซอสเห็ด สลัดแซลมอนซอสมายองเนสวาซาบิ
สลัดแซลมอน
คือแม่จะบอกว่าถ้ามื้อไหนเนี่ยมีแซลมอนย่าง พวกย่างซีอิ๊วอะไรเงี้ย เขาจะมากินของคุณแม่ค่ะคราวที่แล้วน้องพิมกินแล้วอร่อยกินของคุณแม่หมดเลย คือแซลมอนย่างซีอิ๊วใช่ไหมคะแต่วันนี้เนี่ยเป็นแซลมอนซอสมายองเนสวาซาบิ
ป๊าป๊ากินหนัง
คาดว่าจะใส่วาซาบิด้วย จะทดลองกินดูก่อนนะ มันจะขึ้นขึ้นจมูกนิดนึง ลองดูไหมคะ
อืม
เศร้า <laughs> แต่เขาทำให้คุณแม่พิเศษเลยนะ คุณแม่กินไม่เผ็ดทุกอันเขาจะไม่เผ็ด อันไหนที่เขาเผ็ดเขาก็จะทำให้คุณแม่พิเศษว่าไม่เผ็ดด้วย แล้วก็ทุกมื้อจะต้องกินผักแบบอย่างนี้เลยค่ะ เขาจะเป็นผักแบบ เดี๋ยวคุณแม่จะโชว์ให้ดูนะ เขาจะเป็นผักแบบ เขาเรียกผักอะไรนะไฮโดรโปนิกเหรอ
แซลมอน
ผักสลัดแบบสวยงามอ่ะ แล้วผักเขาอร่อยอ่ะทุกมื้อเลย
แซลมอน
ผักสดมาก นี่ ผัก นี่ผัก แซลมอน อันนี้ซอสวาซาบิอย่างที่เขาบอกแน่เลย สเต็กหมูอบกับ สะโพกไก่อบ แต่วันนี้เดี๋ยวเรากินแซลมอนก่อน เดี๋ยวจะไปอุ่นมาเลยนะคะ เออเออมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะจ้า แซลมอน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 
นี่ ชอบมากเลยแซลมอน
แซลมอน
แล้วคนเพิ่งค้นพบว่าตัวเองชอบกินแซลมอน คือเห็นเจโรอ่ะเฮโลกินมานานแล้วนะ แต่ไม่เคยชิมไง
เพิ่งมาแย่งแคมุนกินนี่แหละ
ใช่ เพิ่งมาแย่งกินนั่นแหละ แล้วก็อันนี้เป็นซอสเอ่อมายองเนสวาซาบิ จะราดไหมคะ
ไม่ล่าหรอกค่ะ
ไม่ราดนะ อ่ะไม่ราดก็กินแซลมอนเปล่าๆคุณแม่ก็เลยต้องอุ่นมาอีก เพราะว่าอันนี้เขายึด สำหรับนี้ของคุณแม่ก็จะหายไปมื้อหนึ่ง คุณแม่ก็จะต้องไปหาเอง
ไม่เอา
แคมูนอย่าบอกว่าข้าวขาหมูนะคะ
คุณแม่กินหนังดีค่ะคุณแม่กินหนังสิคะ
ไม่ใช่สิแล้วก็ ไม่กินแม่ไม่กินหนัง ก็จะแบบอาจจะมื้อหน้าจะต้องไปหาเป็นแบบ สเต็กไม่ใช่
พิซซ่า
สเต็กเนื้อหมูกับสลัดอะไรอย่างนี้ กินแบบนี้เราสามารถหา คือถ้าเราไม่ที่ร้านไม่ส่งอ่ะ หรือวันไหนเขาหยุดหรืออะไรเงี้ย เราก็ไปหาทานเองได้เราจะรู้
ชีวิตแค่มันดูลำบากนะ
<laughs> ไม่ลำบากหรอก ก็แค่งดแป้งอ่ะ
อุ้ยแคมูนดูสู้ไปเยอะเลยอ่ะ
อืมดูพูดไปเยอะเลยค่ะ
โทษที่กางเกงหลวมนะ ไม่ได้ไม่ได้พูดเล่นนะ แต่เราไม่เปิดเผยมาถ่ายเผยให้ดูเนี่ยมันไม่น่าดู
ลองจับคำหนึ่งสิ
เป็นไงคะ
ค้นพบ
อืมอร่อย
เพิ่งค้นพบว่าแตงกวาอร่อยฮะ
อ่ะแย่งแม่อีก
เด็กน้อยอ่ะ
<laughs> มันกรอบมาก กรอบแล้วแช่เย็นมาไงเย็นเจี๊ยบกรอบๆอ๋อ
เด็กจิ๋วจะไปบอกให้แตงกวาร้านนี้อร่อยที่สุดในโลกแล้วตั้งแต่ป๊าเคยกินมา
เนาะ
ไม่ว่าจะเป็นแตงกวาที่อิตาลีหรือที่สวิตเซอร์แลนด์ก็สู้ไม่ได้ค่ะ
เคยกินเหรอคะอิตาลีสวิตเซอร์แลนด์อันนี้เป็นสเต็กไก่อบไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะอันเนี้ย
อื
สเต็กหมูอบไม่ใช่ สะโพกไก่อบเครื่องเทศเหรอคะ ไก่หรือหมูอ่ะอ๋อไก่ค่ะ
สถานการณ์เป็นว่าเด็กจิ๋วชอบกินแตงกวาอยู่เลยนะ
อืมนั่นน่ะดิอร่อยเหรอคะคุณแม่ชอบมากเลยงั้นเดี๋ยวอันนี้คุณแม่ให้พิมพ์ลองกินผักสดดูไหมคะผักร้านนี้ก็อร่อย
ม อ๋อจืด
อ่ะจุ๋ย
ขอจะบอกมันก็รักที่โลกค่ะ
เฮโรกินแซลมอนไหมของโปรด
เอามา
ไม่เอา
หยิบช้อนมาเลยอ่ะไม่เอา
เจเรากินป๊อปคอร์น
นะเฮโรแซลมอนของโปรดนะไม่เอาเหรอ อืม
ปกติเจเราชอบกินแซลมอนย่างซีอิ๊วมากแต่ถ้าเกิด
กินข้าวเย็นแล้ว
อ๋อเจเราก็กินแล้ว
โอ้ยอันนี้ข้าวร้อนๆเลย
อืม
นะอุ้ยกินผักเก่งนี่เจโร
จืดจืดขมขม
มันก็ต้องจืดเจโรมากินกับอาหารสิคะ
อร่อย
อืม
พอดี
อร่อยอร่อยไม่งั้นก็เอาผักมาจิ้มซอส
มันเหม็นหน่อย
ซอสเนี่ยอันเนี้ย
เดี๋ยวช้อนมาตักให้เจโร
เยอะ
แซลมอนจะกินแล้ว เดี๋ยวน้องกินหมดนะไม่รู้นะ
อ๋อ เป็นไงคะ มันเป็นซอสเครื่องเทศน้องพิมกินเป็นเนาะ อร่อยอะค่ะ <laughs> มันมีกลิ่นเครื่องเทศเด็กน้องพิมไม่น่าจะชอบ
โอเครู้สึกแล้ว
จริงๆแล้วอันนี้มันเป็นของผู้ใหญ่นะไม่ใช่ของเด็กกิน
ให้เราชิมไปชิมมา เริ่มรู้สึกเหม็นเขียวแล้ว
มันเขียวผักอืมอร่อย
เออก็ หนึ่งต้นยัดไปหนึ่งหนึ่งเต็มปากเลยแล้วก็ไม่มีกินกับอาหาร
เอออยู่ดีๆก็ยัดผักเข้าไป
เอาก็แซลมอนไงไปกินสิครับเจโร
เอามาเอามา
ไม่เอาใหญ่
เอาแซลมอนตาม
กินข้าวเลยกินข้าว
เอาป๊อปคอร์นตามป๊อปคอร์นตามอ่าโอเค
ๆเออมา โอเคดีขึ้น
ขอบคุณร้านสลับเบอรี่ลำมามากนะคะที่ส่งแซลมอนมาให้เด็กจิ๋วค่ะที่แล้วก็ที่ให้เด็กจิ๋วคนพบว่าเด็กจิ๋วชอบกินแตงกวากับแซลมอนค่ะ
แต่น้องพิมพ์รู้ป่ะ
ร้านสลิมดิลิเวอรี่ค่ะ
นี่น้องรู้ป่ะหลังจากเฮโร่ดูคลิปน้องพิมพ์นะเฮโร่เรียกสลิมบาดาเบอรี่ตามน้องพิมพ์เลย
ตลกแล้ว อ้าวแย่แล้วไปเปลี่ยนชื่อร้านเขาเฉยเลยเดี๋ยว
มาเฮเฮ
แคมูลบอกให้ร้านเปลี่ยนชื่อโดยด่วนเลยค่ะ
เฮเฮโร่ขอชิมหน่อย
มันจะกดยังไงคะไอ้สลิมบัดบัดดี้อะไร
มาดับเบอรี่
เฮโร่ขอชิมหน่อยน้องพิมพ์ ขอชิมหน่อย
อืม อร่อยไหมคะ
อร่อยอยู่
เอามากินด้วยกันเลยไหม
เอาผักมาเอาผักมา แตงกวามาเอาผักมา ซอสเป็นไงซอสเผ็ดไหมคะ
ไม่
ไม่หรออร่อยไหม
แต่นะไม่ได้กินนิดนึง
วาซาบิเหรอ
มันกลิ่นวาซาบินิดๆใช่ไหม
มันขึ้นจมูกไหม
ไม่
ไหนคุณแม่ขอนิดนึงได้ไหม
แต่ถ้าเกิดยัดไปเต็มปากเต็มคำน่าจะมีมั้งแหละ
นิดนึงแบ่งกัน
อืมอร่อยอร่อยเลยเอ้ยเดี๋ยวนะ
แต่คุณแม่ลองชิมดู
เยอะขนาด เยอะขนาดนั้นเฮโรว่าน่าจะมีนะ
อืมมันกลิ่นวาซาบิไม่ชอบ
เอาพักจะเริ่มเหม็นเขียวเดี๋ยวให้เราจิ้มนิดนึง ไม่ต้องน้องพิม
อร่อยเลยแหละจะบอกให้กินแล้วแบบเพลิดเพลินมีความสุข
น้องพิมน้องพิม เหลือไว้ให้เฮโร่ด้วยนะ
<laughs> มีการกระซิบกระซาบอะไรนะ อะไรนะลูก
เหลือไว้ให้เฮโร่ด้วยนะ
อ๋อโอเค
โอเคโอเค
โอเค อ่ะ เฮโลเฮโลจะมาติดใจแย่งอากิมอีกคนแล้วใช่ไหม
เออ เออ
อืมรู้แล้วเฮโลเข้าคอร์สด้วยไหมอ่ะ เอาไหมครับ
ไม่เอา
เอาไหมครับ
เฮ้ยเจโรเขาไม่ได้อ้วนนะแคมุนเขาแค่ระเบิดเฉยๆถึงขั้นระเบิดแล้วค่ะ
เอ้ย
<laughs>
ไป ลาไปก่อนนะ
บ๊ายบายลาไปค่ะท่านผู้ชมอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบายจ้าฮัลโหลบ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย
นอกจากเด็กจิ๋วชิวเอาแล้วไม่มีอีกตั้งสี่ช่องนะคะช่องที่หนึ่งค่ะช่องเด็กจิ๋วนิวทอยค่ะ ช่องที่สองช่องเด็กจิ๋วแอนด์ดรกอนค่ะช่องที่สามค่ะ Little Chef ค่ะช่องที่สี่ค่ะ Small World นะคะ มีตั้งสี่ช่องนะคะคือน้ำพิมพ์ฝากเพื่อนๆ subscribe ให้ครบทุกช่องเลยนะคะบ๊ายบาย